Welcome back to the Unturned version 3.14.6.2 นะครับผม ใครมา say hello แถวนี้ โอเคนะครับผม วันนี้เราจะไปเล่น Single Player Mode นะครับผม อ๋อมีแมป P I แล้วก็ Washington แล้วก็ โย ยก ยูยูคอน มั้ง โอเค เราเรียนเล่นแบบ normal mode นะครับผม Let's play this nice this game dude โอเคครับผมเราก็จะเป็นตัวดำขมิ้นแบบนี้นะครับผม โอ้โห ก่อนอื่นเราต้องหาเมืองกันนะผม แมป not shit fun ไม่มีอะไรเจอเลย ที่นี่มันที่ไหน ในตัวมีคราฟด้วยครับผม คราฟลูกกระสุน นะครับ โอ้ชิตผีเยอะเลย โอ้ เอ้ยเอ้ยเอื้อเออจะต่อยกูเลยเออเออ เออ ทำไมมันวิ่งไวอย่างนั้นวะ เราขับรถหนีไม่ได้ล่ะ เราค่อยๆคลานเข้าไปครับ อย่าเจอกูนะ
Many months later.
แล้วมันจะถึงไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้ยชิต เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะนั่นกล้องสองทางไกล เฮ้ย กระป๋องครับ เก็บ เฮ้ยมี search ด้วยเหรอ โอ้ this is beautiful man รับ อร่อย ผมจะกลับไปขึ้นรถอย่างด่วนเลยครับ แล้วก็รีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเลยครับ ปิดไฟไงวะ ทำอะไรเนี่ย มีการดู จะดูไฟฉายหรือไม่เคยเห็นเลยไง ไปแล้วครับผมผีเต็มเลยปลดล็อกแล้วครับผมปลดล็อกอีกแล้ว ไปขับรถกอล์ฟ กอล์ฟฟิช เปิดไฟได้ไหม เอาชิปหายล่ะกดผิด มีการกดแต่นี่ไงกดไฟ เปิดไฟ บีมบีม กี่ปีมันจะถึงเนี่ย เสื้อกางเกง เฮ้ย อะไรอยู่ข้างหลัง กางเกง เฮ้ย ขวาน Holy shit It's the good game guys เฮ้ย รู้สึกว่า น่าจะทำอะไรได้อีกอย่างนะ Crafting อาจจะจุดไฟครับ ไปนู่น รู้สึกว่ามันจะฉีกตรงในนี้ได้เลยไม่ใช่เหรอ ไม่ได้จะใส่แหละ จุดไปตรงนู้น ไปนู่น ไม่ได้ห่างกันเลยนะ ยืนไม่ได้เหรอ ให้มันห่างกันหน่อยไม่ได้เลย โอ้ย fucking เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน คาตานะ โอ้ thank you ใส่นี่ได้ไหม นี่ไง คาตานะสั้น โอ้ เอาตาย เอาหัวทิ่มเลยไง บอกแล้วว่าอยากจะมาเล่น ตอนนี้เรา มีการตานะแล้ว โอ้ shit Holy shit ตกใจ กินยาเลย ผมนี่กินยาลดไข้เลย เฮ้ย เก็บให้หมดละ ยงยาไม่ต้องให้เหลือ เราไปอยู่คนเดียวใน Survival แห่งนี้ หายก็ได้ แล้วมันโดน แล้วมันโดนอีกแล้วแล้วกูทำหน้าเบลด้วยดูดิ หน้าเบล Is it a good โอ้มึง บ้าเลยเนี่ยผีบ้าอะไรมัน เดินผ่านกระจกได้วะ เดินผ่านประตูหน้าต่างโอ้บ้าไปแล้ว ไอ้ตรงนี้มีรถด้วยครับ รถนักกันน้ำมันหมดโอ้ ว้ายรถระเบิดรถระเบิด Holy shit ไปจะไปอยู่กับมึงแหละครับ โอ้ มันมาแล้ว มันวิ่งมาด้วยความเร็วสูงไปแล้วเว้ย ไปแล้ว อย่ามายุ่งกับกูโอ้หลังเลย เราต้องว่ายน้ำครับ Holy shit น้ำอยู่ไหน Holy shit อย่าตบจะตาย จะตายจะตายอย่าตบอย่าตบจะตาย โอ้หลังไปเลยเอือเอือเอือ จะไปคลิปหน้า ตอนนี้ Goodbye.